ฟังก์ชันเขาเนี่ยล้ำสุดแล้วก็ให้มาเยอะสุด
Feel แบบผู้บริหารบ้างอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ไฮไลท์เราที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็คือจะเป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบองศา
กล้องรอบคันไหนกล้องมันอยู่ตรงไหนคะเซลมิง
อันนี้ตีเพชรเขาบอกมา
อ๋อต้องพูดเข้าไปด้วยว่าตีเพชรเขาบอกมา
ใช่เขาบอกให้เซลล์ช่วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนนะคะ เซลมิงค่ะ
เซลน้ำค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราสองคนเนี่ยจะพามาเปรียบเทียบกันเนาะระหว่าง MU-X นะคะตัวโฉมเก่าแล้วก็นี่เลยตัวใหม่ของเรารุ่น
ใช่ ตัวเก่า
อาร์ เอส ว่ามีข้อแตกต่างยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มจากเอาตัวใหม่ก่อนเลยดีกว่าเนาะ
เอาตัวใหม่ก่อนเลยได้ข่าวว่าเซลมิงไปอบรมแล้วก็ไปทดลองขับมาแล้ว
มา ใช่ไปอบรมมาเรียบร้อยทดลองขับเรียบร้อยบอกเลยว่าดีมากๆเลย
โอเค
feel สัมผัส เริ่มจากนี้เลยอ่ะตัวกระจังหน้าเขาก็คือหน้าเขาเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเนี่ยถ้าน้ำดูเทียบจากตัวเก่าเห็นปะมันจะแบบคนละ feel เลย
ด้านหน้าเลย มันมันยังเป็นโครเมียมอยู่ตัวเก่า แล้วก็จะกระจังห่น้าเล็กด้วย
ใช
แต่อันนี้ได้ข่าวว่านี่เป็นรุ่นพิเศษ
แต่ตัวนี้นี่กระจังหน้าใช่รุ่นพิเศษ อาร์ เอส ก็คือตัวใหม่ของเราเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็นี่โลโก้โลโก้ถ้าตัวเก่าก็คือมันยังใหญ่อยู่
มันยังใหญ่แต่ว่าอันใหม่ก็คือย่อเหลือ
ใช่ เล็ก
Isuzu เล็กแล้วนะคะ
ใช่ก็คือเล็กแล้วนะคะโลโก้แล้วก็ส่วนกระจังหน้านะตัวนี้นี่เขาจะมาแบบสีดำสองชั้นรังผึ้งอันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นพิเศษอาร์เอส
คือใหญ่กว่าตัวเก่าด้วยใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ถ้าเปรียบเทียบก็คือความหล่อเขาหล่อขึ้นมาเยอะเลย
หล่อมากๆเพราะแค่ข้างหน้าก็คือหล่อแล้ว
ใช่แล้วก็ในส่วนไฟนี่ไฟที่ต่างนะคะมีเส้น แอล อี ดี ตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เขาจะเปลี่ยนจาก แอลอีดีเป็นไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวก็มานี่เลย
ใช่แล้วอ่ะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะนี่สเกิร์ตด้านล่างตัวนี้เขาก็จะมาเป็นแบบสีดำนะคะนี่เลยดำเทาส่วนตัวนู้นเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
แต่ที่น้ำเห็นหลักๆเลยที่ไม่เหมือนตัวเก่านี่เลยค่ะไฟตัดหมอก
ใช่ นี่เลย ใช่แล้ว
มาในโฉมใหม่ที่ใหญ่มากๆนะคะตัวนี้
ใหญ่ <laughs> พอพอเทียบกับเราสองคนนี่คือใหญ่ใหญ่
คือคือใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะ
ใหญ่จริงๆนะอ่ะมาในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะนี่น้ำดูถ้าตัวรุ่นเก่าเขายังไม่มีเส้นเส้นคาดใช่
อ่าใช่อันนี้คือเหมือนอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหมสวยมาก
ใช่ก็คือจะออกแบบเหมือนคล้ายๆกับรุ่นปิคอัพของเราอ่ะแต่ที่สำคัญนะเส้นเขาก็คือจะเป็นหน้าถึง
ถูกต้องค่ะ ไปถึงนู่นเลย
ด้านบนเลยใช่อ่าใช่เพราะว่ามันเป็นเส้นที่แบบรับกันเลยได้ดีนะคะนี่เลยอันนี้เป็นจุดไฮไลท์เราที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็คือจะเป็นกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศา
อ๋อด้านบนยันหลังคาเลยใช่ไหม กล้องรอบคันไหนกล้องมันอยู่ตรงไหนคะเซลมิง
นี่เลยเล็กๆตรงนี้เลยแต่
อ๋อใส่เข้ามาด้านหน้าอย่างนี้เลย
ใช่เห็นเล็กแบบนี้นะคุณภาพเขามาเต็มเลยชัดเจนนะคะชัดมากๆเลยแล้วก็จับเซ็นเซอร์ได้ดีด้วย
เหมือนน้ำได้ยินมาว่ากระจังหน้าเขามีชื่อเรียกของเขาโดยเฉพาะใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วอันนี้จะเป็น Black Diamond Grille อ่ะอันนี้จะเป็นสีสับ
อ๋อก็คือกระจังหน้าเขาจะเรียกแบบนี้เลย Black Diamond Grille ตรงนี้ข้างๆเป็น
ใช่ใช่เป็น ตรงนี้เขาจะเป็น Air Curtain ที่แบบรองรับช่องลมเวลาเราขับรถบนถนนใช่แล้ว
ก็คือลู่ลมได้ดีโอเคสุดยอดเลยตัวเก่าไม่มีนะอันเนี้ย
ตัวใช่เนี่ยตัวเก่ายังแบบว่ายังดีไซน์เดิมๆอยู่
ก็คือแบบปิดไปหมดเลยไม่มีอะไรเลยนะคะ
ใช่ตอนนี้ก็คือได้ออกแบบมาใหม่เพราะว่าเขาอยากให้ต้องการให้สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยมันโอเคขึ้นดีขึ้น
แต่เท่าที่น้ำรู้มานะคะในเซ็นเซอร์ของตัวใหม่เนี่ยยังมีสี่ตัวเท่ากับตัวเก่าเลยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ จ้ะ ใช่ยังมีสี่ตัวค่ะด้านหน้า
ก็คืออยู่ด้านหน้าเหมือนกันสี่จุดเหมือนเดิม
ใช่นี่เลยจะอยู่ตรงนี้หนึ่งนะคะด้านซ้ายขวาอ่าสองแล้วก็ตรงนี้
โอเคแล้วก็มาตรงนี้หนึ่งจุด
ใช่แล้วทั้งหมดสี่จุดนะคะด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันในส่วนของด้านข้างนะน้ำ
ได้เรามาดูกันบ้างว่าตัวใหม่มีอะไรบ้างเพราะว่าตัวเก่าล้นๆเลยใช่ไหม
ได้เลย ใช่โล้นเลยนี่ แค่มาแค่นี้ก็หล่อแล้ว
ก็คือเขาใส่มาให้แล้ว
อันนี้คือสะดุดตาแล้วใช่ก็คือจะมีคิ้วล้อที่รับกับล้อได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ด้านข้างเขาจะเพิ่มโลโก้มาด้วย
คือสวยมากมีโลโก้แบบ
อ่ะอาร์เอส
อาร์ เอส อย่างนี้เลย่นะ
ใช พิเศษนี่น้ำล้อแม็กเรา อันนี้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ
คือฉีกอีซูซุมากๆเพราะว่าเขามีมาห้าก้านใช่ไหม
ใช่เหมือนเดิมแรก ใช่มีมาห้าก้านนะคะ แล้วก็มีวงแหวนนะคะ ตัวนี้ lime green สวยๆแบบนี้เลยอ่ะมาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เขาก็มานี่เลยสีดำนะคะ
คือเป็นสีดำมาให้เรียบร้อยคนละสีกับตัวรถ
ใช่แล้วก็มีไฟเลี้ยว ใช่แล้วค่ะ แล้วก็นี่เลยในส่วนของตรงนี้ก็จะมีกล้องมาให้ที่บอกว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็นี่ด้านข้าง
ก็คือเขาใส่มาด้านข้างตรงนี้เลย
ใช่
ด้านใต้กระจกมองข้างนะคะ
ใช่แล้วพิเศษสุดเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยน้ำดูนะ ความเป็น detail เขาเนี่ยเขาลงใช่ลงลึกมาก
ก็คือเป็นสีดำหมดเลย
ใช่ค่ะ แม้แม้กระทั่งขอบบันไดเนี่ยคิ้วบันไดเขาก็ให้ตัวนี้มาแล้ว glossy black
ก็คือทางอีซูซุเขาได้เหมือนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ
ใช่
น้อยๆมากๆเลยสุดยอดเลยค่ะ
เล็กๆน้อยๆยิ่งถ้าเห็นไฟท้ายนี่คือสวยมากๆเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันด้านหลัง
อ่า อ่าในส่วนของด้านท้ายน้ำว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้าง
นี่เลยที่ลูกค้าเขาเรียกร้องกันมาก
ใช่คือ
เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยเขาจะมีไฟที่เล็กกว่านี้แต่ตอนนี้คือได้ข่าวว่ามาทั้งแถว
ถ้าเมื่อก่อนต้องติด ใช่ใช่ ใช่ รับแบบเป็นเส้นเลยนะคะ จริงๆเนี่ยคือมันไม่ได้เส้นยาวนะคะ แต่แค่เขาทำออกมาความยาวแล้วก็ดีไซน์ของเขาอีกทีหนึ่ง
ก็คือเป็นดีไซน์ให้เหมือนเป็นไฟท้ายอัน่นี้
ใช
แล้วก็ไฟท้ายได้ขยับให้ยาวกว่าเดิม
ใช่แล้วเขาก็จะมีวงเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะออกแบบว่าเป็นไฟดิจิตอลนะคะ เวลาเปิดเนี่ยสวยมากสวยงามมากๆเลยใช่
ก็คือสว่างอยู่แล้วใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะสว่างอยู่แล้ว แล้วก็นี่ ตัวนี้นะคะ สปอยเลอร์หลังเขาได้ยื่นออกมานะ หลายๆคนเนี่ยเขาชอบแต่งเพิ่มเนาะ ติดติดคิ้ว
ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเพราะสวยแล้ว
ใช่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาทำคิ้วมาให้เรียบร้อยนะคะ
โอเค แต่ด้านหลังที่เหมือนกับด้านหน้าก็คือโลโก้เขาเป็นอันเล็กแล้ว
เหมือนกันโลโก้ใช่แล้ว เพราะว่าเขาออกแบบมาให้แบบเล็กลง
มินิมอล มินิมอล
ใช่ <laughs> อ่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เลย โลโก้คำว่า MU-X แล้วก็ อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้ อ่ะ ก็คือสีเขาจะเป็นสีคนละแบบกับสีโลโก้อันนี้นะคะ
อ๋อใช่ ถ้ามาดูใกล้ๆก็คือจะออกเห็นเป็นเหมือนสีแบบ
ใช่ เหมือนจะแบบเทาๆลมควัน
ลมควันหน่อยไหมเงาเงา
ใช่แล้ว
แล้วก็มาให้เซ็นเซอร์เหมือนกับตัวเก่าอยู่นะคะมีมาให้เหมือนกับตัวเก่าเลยเนี่ยค่ะ
ใช่นี่เลยเซ็นเซอร์นะคะมาให้
เฮ้ย อันนี้เขาเป็นสีดำมาให้แล้วนะ ตัวใหม่
ใช
อันนี้คือเขา wrap มาจากโรงงานเลยเหรอเซลมิง
่ อันนี้เขาไม่ได้ wrap น้ำ อันนี้เขาทำสีอ่าทำสีจากโรงงานเลย
อ๋อก็คือตัวเก่าส่วนมากลูกค้าจะเอาไป wrap หลังคาดำแต่ว่าตอนโฉมใหม่
ใช่ก็คือตอนนี้ไม่ต้องแรปแล้ว ไม่ต้องแรป
มาเลย มาจากโรงงานเลย
มาเลยสีใช่ แต่ต้องมีเฉพาะในรุ่น อาร์ เอส เท่านั้น
อ๋อก็คือสวยๆแบบนี้เป็นสีจริงเลยจากโรงงานเลยเนาะ
ค่ะ แบบนี้เลย ใช่
สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในต่อกันดีกว่าได้ข่าวว่าสวยมากๆเลย
โอเคปะ นี่เลยนะคะ เริ่มจากโทนภายในน้ำ อันนี้คือเขาจะเล่นเป็นสีดำเลย
ใช่แต่ที่น้ำเห็นหลักๆเลยที่เปลี่ยนใหม่นะคะ
โทนดำ
นี่เลย
ใช่
มากับลายปักที่เป็นสีเขียว
เขา ใช่ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นเส้นสาย เขาจะเรียกกันว่า lime green
อ๋อ lime green ก็คือเป็นแบบสี่เขียว
ใช
เลมอน เลมอน
ใช่ แล้วแล้วน้ำว่าตรงนี้อะไรหายไป
ปุ่ม
อ่า ตัวช่องเก็บ
ที่เก็บที่เก็บของจะไม่มีแล้ว
ใช่เพราะว่าตัวนี้นี่เขามีเส้นสายให้นะคะ เส้นสาย daylight สีแดง
อ๋อก็คือจะเป็น ambient light ที่เป็นสีแดงแบบนี้แล้วมารอบคันเลยนี่
ใช่ ใช่ ตรงนี้ด้วย แล้วก็นี่เลยด้านหลัง ด้านหลังก็มี ส่วนจอเขายังเป็นจอขนาด เก้า นิ้วอยู่
อ่ะ อันนี้อันนี้ก็ใหม่เหมือนกัน
โอเค ใช่ อันนี้ก็ใหม่เหมือนกันนะคะ ในส่วนของจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้ก็เป็นจอ เอ็ม ไอ ดี เจ็ด นิ้ว อ่ะ แล้วก็นี่เลย เส้นวงแหวนเขาจะออกแบบเป็นตัวเส้นสีแดงๆนะคะ ก็คือให้ความแบบสปอร์ตพรีเมียมมากขึ้นนะสำหรับรุ่นนี้ น้ำน้ำชอบถ่ายเซลฟี่ไหมในรถ
ชอบ
นี่เลย อ่าเขามีโลโก้อาร์
อ๋อเขามี
เอส ให้ด้วย
อาร์เอส ด้วยความที่แบบเราก็แบบเราให้เห็นหน่อยนึงว่าแบบเอ้ยเราขับ Isuzu Mu-X เอ่ออาร์เอส
อ่ะ อันนิดนึง เฮ้ย เราซื้อรุ่นนี้มานะ รุ่นอาร์
นะ
เอส ก็คือเป็นรุ่นท็อปเรียบร้อยนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเนี่ยตรงเนี้ยอย่างที่น้ำบอกว่าคือเขาดีไซน์มาหมดเลยนะ
ใช
เป็นสีเขียวอะไรนะ
่ ใช่ lime green ใช่
lime green โอ้โห
แล้วก็ detail ของเขานะ ก็จะมีตัดสลับกับด้ายเทาด้วย
แต่สัมผัสแรกที่น้ำขึ้นมาน้ำรู้สึกว่ามันมีรูระบายตรงเบาะด้วย
ใช่ มันโอบกระชับด้วยนะ
เพราะว่ามันคือขึ้นมาแล้วมันแบบมันนุ่มมากอะ
มันทำให้เราแบบ ใช่ คือเขาเรียกว่าจุดจุดสัมผัสมันดีขึ้น ในส่วนของเบาะนะคะ ของเราก็คือปรับไฟฟ้าทั้งคนขับ
ทั้งคู่หน้า อ๋อใช่
ใช่ แล้วก็คนนั่งเลย
แต่ของน้ำเนี่ยมันจะปรับได้แค่หกระดับเท่านั้น
ใช่แต่ของของมิ้งเนี่ยคนขับก็คือจะปรับได้แปดระดับ
ก็คือเพิ่มเติมเข้ามาอีกสองระดับ
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ภายนอกเราพูดถึงกล้องกันไปแล้วใช่ไหมที่มันมีรอบคันสามร้อยหกสิบองศา
อืม ใช่แล้ว ใช่
แต่น้ำอยากรู้ว่ามันจะแสดงผลยังไง
อ่ะ ได้เลยเดี๋ยวเราสอนให้ นี่เลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้เขาจะมีปุ่มเพิ่มเข้ามา
อ๋อปุ่มเพิ่มเข้ามาเพราะว่าแต่ก่อน่มันจะมีแค่เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ฝั่งนี้
ใช ใช่แล้วเพราะตรงนี้เขายังไม่มีปุ่มมาให้ อ่ะ ของของอีซูซุเขาก็ได้เพิ่มเข้ามาให้แล้ว เริ่มจากนี้เลยน้ำกดคำว่าวิวปึ๊บ อ่า ถ้าอันนี้ก็คือเป็นการชมนะคะ ภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศา น้ำอยากมองมุมไหนมันได้หมดเลยอะ
ก็คือเห็นแบบจริงๆเลยเป็นกล้องแบบไม่หลอก
น้ำว่าภาพชัดไหมสำหรับตัวนี้
ชัดนะว่ามันเหมือนจริงอยู่นะ เพราะว่าขนาดตากล้อง่เราอยู่ข้างๆรถเนี่ย
ใช ใช่ <laughs> ยังยืนแบบว่าตัวสูงมาเลยนะคะ
เรายังเห็นเลย เนี่ย
ขายาวขนาดนี้
แต่ว่ามันไม่ค่อยหลอกด้วยนี่ เพราะว่ามันเหมือนจริงเลย
ใช่ตัวนี้มันเป็นภาพเสมือนจริงเลย แล้วก็เราสามารถเลือกมุมที่เราอยากดูได้
อ๋อ อย่างเช่นอันนี้เราเลือกด้านข้างกล้องเขาก็ปรับไป่ด้านข้างให้
ใช ใช่คือน้ำอยากดูมุมไหนนะน้ำก็สามารถแบบปรับได้เลย
เท่ากับว่าตอนนี้น้ำถอยรถหรือเข้าออกซองน้ำไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ เพราะว่าเรามีกล้องหมดเลย
ใช่เพราะมันขึ้นให้เลยเรียบร้อย
ก็คือถ้าแบบขับรถไม่แข็งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ากังวลว่าเฮ้ยข้างหน้ามีของหรือเปล่า เราก็ปรับมุมอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมหุยดีอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเวลาเราถอยอ่ะมันก็จะคือแสดงอันนี้เหมือนกันถูกไหม
เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยให้นะ
อ่ะโอเค อ๋อก็คือเป็น
อ่ะมันสามารถมองมุมเห็นปะเขา
อ๋อเลือกมุม อ๋อมีทั้งแบบถอยห่ลังแล้วก็เห็นยังรอบคันเหมือนเดิม
ใช ใช่เนี่ยเห็นปะเซ็นเซอร์เราจับแล้ว จับแล้วว่ามีรถ
มีรถเข้ามา
โอ้
โอ้โห
เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะมองภาพแบบ สาม ดี หรือว่าจะภาพที่เราแบบว่า scope
ทีนี้กว่าจะถอยได้เราก็มาเลือกกล้องก่อนเนาะแล้วเราค่อยดู
กว้างแคบ ใช่แล้วแล้วแล้วเราค่อยดู เพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถปรับ
เออ อันนี้คือซ้ายขวา
ใช่นี่คือซ้ายขวาเวเวลาที่เราจอดเทียบฟุตบาท อ่า
อ่า คือไม่ต้องเปิดกระจกหรือว่าเปิดประตูดูแล้วคือมาอันนี้คือ
เปิดประตูลงไปนะ
จบเลยนะเนี่ยอันนี้
ใช่แล้ว และอันนี้ที่น้ำเห็นก็คือตัวนี้มันจะเป็นภาพใต้ท้องรถนะ
ใต้ท้องรถเหรอสีดำๆอันเนี้ยนะ
ใช่ เลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวใช่ไหมเลี้ยงหมาอ่าน้อง
อ่ะใช่เผื่อลูกหมาเราเราจะไปแบบข้างใต้ใช่ไหม
ใช่ แบบว่าเผื่อเขาไปนอนเล่นข้างใต้แล้วเราจะถอย เอ้ย เราต้องดูก่อนว่าข้างล่างเรามีอะไรหรือเปล่า
ไอเนี้ยนะคือข้างใต้รถเราเลยจริงๆเลยอะนะ
ใช่ จริง ๆ เพราะว่าจริง ๆ อันเนี้ยคือเขาไม่ได้มีกล้องซ่อนข้างใต้นะ แต่เขาเป็นใช้ภาพระหว่างด้านหน้ากับด้านหลัง
อ๋อประมวลผลมา
จับประมวลผลมาแล้วก็มารวบรวมให้เราดูนั่นเอง โอเคอ่ะไปเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังว่าด้านหลังมีอะไรเปลี่ยนไหม
โอเคไปค่ะ
โอเคไปจ้ะน้ำขึ้นมาเร็ว
ขึ้นแบบอย่างนี้เลยนะ
<laughs>
โอเคเฮ้ยอันนี้ที่มันโบโบคือตัวโฉมเก่าเนี่ยมันจะเป็นช่องปลั๊กเสียบใช่ไหม
โบโบ ใช่ ใช่ ถ้าเมื่อก่อนเขาจะมีปลั๊กขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อ่ะ ตอนนี้ก็คือสมัยนี้เขาไม่ใช้กันแล้วปลั๊ก ไม่พกแล้วเนาะ นี่เลย ยู เอส บี ซี เป็น Type C หมดแล้ว
อ๋อก็คือเป็น Type C ตัดปลั๊กออกไปแต่ว่ามันก็ดีนะเพราะว่าสมมุติว่าเราชาร์จแบตใช่ป่ะ
ใช่แล้วสะดวกสบาย อ่ะฮะ
เราก็เอาโทรศัพท์เสียบตรงนี้ได้
ใช่ ก็คือชาร์จแล้วก็วางไปเลย
อ่ะมาส่วนที่บอกกันดีกว่าด้านหลังเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเบาะด้านหน้าแต่อันนี้คือดีไซน์ใหม่ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะแบบว่า เฮ้ยเนี่ยโหพอให้มาก็ให้แค่คู่หน้านั่งสบาย ด้านหลังไม่มีความสบาย เอ้ยจริง ๆ มันสบายหมดเลย
มันสบายนะเนี่ย
มันเหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ดีไซน์คือสวยกว่าเดิมอีกนะคะ
ใช่โอบกระชับ แล้วก็ปรับได้นะทุกคน จะนอนก็ได้ใช่
อ๋อเราปรับกันนี้เลยใช่ไหม
แบบว่าโห feel ดี
โอเค feel แบบผู้บริหารบ้างอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะจิบน้ำหน่อย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ จิบน้ำอ่ะ เราต้องมีอะไร เอ้ย นี่เลย
นี่
อ่าช่องวางแก้ว
ก็คือแบบนั่งชิลๆเพลินๆสบายด้วยนะเนี่ยเอาจริง
ใช่
แล้วก็นี่อย่างที่น้ำบอกไปคือน้ำชอบอันนี้มาก
ใช่ ambient light ยิ่งตอนกลางคืนอ่ะ
คืออันเดิมเนี่ย อันเดิมมันจะเป็นสีขาว
สวยนะ ใช่ อันเดิมมันจะเป็นสีขาว แต่ตัวเนี้ย
แต่ตอนเนี้ย
ระหว่างรุ่น อาร์ เอส กับ Ultimate เขาจะคนละสีกันนะน้ำ
โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อ
โอเคปะ
โอเค
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งแถวสามโชว์กันไปเลยมาเรามาส่วนของด้านหลังเดี๋ยวเราลองพับเปิดเบาะขึ้นมาด้วยเออ
ได้เลยหาย ได้เลย ชึบ
โอเคแต่ว่าขนาดเราผู้หญิงสองคนเนี่ยนั่งยังเหลืออีกเลยจริงๆมีอีกคนนึงมาได้ด้วยเนาะ
ใช่ เนาะสามคนก็เหลือๆนะ
เพราะมันกว้างอะเนาะเข่าเราก็ไม่ติดอ่ะเดี๋ยวเรา
ตัวนี้ก็ปรับเอนได้นะน้ำแป๊บนึงนะ
ปรับเบาะกัน เดี๋ยวนะนี่ก็คือที่ปรับอะมันจะอยู่ด้านล่าง
ขอพื้นที่ก่อน ใช่เราสามารถแบบว่านั่งตรงก็ได้หรือว่านอนก็ได้
เหมือนกับตัวเก่าอยู่
แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้น้ำนี่ ตรงนี้เขาจะรองรับระหว่างช่องวางขาให้ด้วยช่องวางเท้าใช่พอดีก็คือ
ก็คือพอดี
อันนี้ตีเพชรเขาบอกมา
อ๋อต้องพูดเข้าไปด้วยว่าตีเพชรเขาบอกมา
ใช่เขาบอกให้เซลล์ช่วยค่ะ
โอเค
พี่โอไปตัดออกนะฮะ นี่แค่นี้คือเข่าเราสองคนก็ยังเหลือๆนะ
ยังเหลือเพราะว่าคือคือนอกจากขาเราเรายังมีของมาวางได้อีกหรือว่าคนมานั่งอีกคนก็ยังได้อยู่นะ
จริงๆมันกว้าง ใช่แล้ว แล้วก็เนี่ยถ้าถ้าสมมติบางคนเนี่ยเขาบอกของขนข้างหลัง น้ำดูช่องข้างหลัง เหลือๆนะเนี่ย ขนาดเอนไปเห็นปะ
อ่ะจริงเพราะว่าของของเม้งยังปรับไม่สุดแต่น้ำคือสุดแล้ว
มันก็ยังเหลือ ใช่ ใช่
นั่งสบายนะเอาจริงแถวสามอ่ะแล้วเวลาเรามองด้านหน้ามันยังไม่ได้แบบแคบขนาดนั้นนะ
ใช่คือมันไม่ได้ขึ้นมาแบบบัง
เออมันไม่ได้บังสายตาเลยเพราะว่าด้านข้างก็มีกระจกด้านหน้าเราก็เห็นชัดหัวเราก็เหลือ
ละสายตาเรา หัวเหลือ ใช่ น้ำสูงเท่าไหร่
น้ำสูงร้อยหกสิบสี่
โอเค มิ้งสูงร้อยหกห้าต่างกันนิดเดียว แต่จริงๆอ่ะ
ทำไมต่างกันเยอะจังเลย
มันดูเหมือนต่างกันเยอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ detail
แอร์หลังก็มีมาให้เหมือนเดิมเลยด้านบนนะคะ ทั้งแถวผู้โดยสารกลางแล้วก็แถวสาม
แล้วก็ช่องวางแก้วนี่เลยซ้ายขวาให้เรียบร้อย คือคนนั่งนั่งตอนหลังนี่คือไม่ต้องห่วงเลยอะ
แต่เอาจริงมันสบายจริงนะเนี่ย
มี belt ให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปลอดภัย
จบกันไปแล้วสำหรับรีวิวรอบคันคือออปชั่นเยอะขนาดนี้น้ำอยากรู้ราคาเลยเรามาราคากันดีกว่าว่ามันอยู่เท่าไหร่
ใช่ ใช่แล้วค่ะ จะพูดว่าถูกสุดในเจ้าตลาดตอนนี้ก็ได้นะสำหรับพวกฟังก์ชันแล้วก็ออปชันที่มาเต็มขนาดนี้อ่ะเราเคลมได้อยู่แล้วเพราะว่าราคาของเราเนี่ยไม่ถึงล้านเจ็ดอ่ะราคาเขาจะอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันสำหรับรุ่นตัวนี้เลย RS ขับสอง
ได้เหรอ ใช่เปล่า <laughs> คือเป็นตัวพิเศษ อาร์เอส
ใช
ที่ออก่ ใหม่ล่าสุด
ใช่ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นท็อปในท็อปก็คือเราจะมีรุ่นท็อปก็คือ Ultimate อ่ะและอันนี้คือท็อปที่มันเหนือขึ้นมาอีกขั้นใช่แล้ว
อ๋อ ท็อปในท็อป สุดยอดเลยนะคะ ท็อปในท็อปเลยนะ
และที่สำคัญนะฟังก์ชันเขาเนี่ยล้ำสุดแล้วก็ให้มาเยอะสุดในรุ่นนี้เลย
น้ำว่ามันก็จริงนะ เพราะว่ามันมาทั้งกล้องมันมาทั้ง่
ใช
ระบบต่างๆที่เขาดีไซน์อะไรเงี้ยแล้ว
ใช่ ใช่แล้วคือตอนนี้มาครบ
อ่ะใช่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่มันใหม่กว่านั้น ใหม่กว่าที่ทุกที่เลยอะเครื่องยนต์
อ่ะ เครื่องยนต์อ่ะตอนนี้เป็นยูโรห้าแล้วอ่ะแล้วก็มีน้ำมันรองรับทั่วประเทศด้วย
ที่อื่น อ๋อ ก็คือสามารถได้หมดเลย
ไม่ต้องห่วง ใช่ ใครๆบอกต้องเติมพรีเมียม อันนี้ไม่จริงนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ย สุดท้ายแล้วเราออกเครื่องยูโรห้ามาเราก็ต้องมีน้ำมันรองรับสำหรับเครื่องเขาด้วยสำหรับใครนะคะที่อยากเห็นตัวจริงนะของโฉมตัวนี้นะคะ ก็สามารถมาได้วันที่ สิบแปด นี้อ่ะสิบแปด
ใช่ค่ะคือ
เนี่ยขึ้นโชว์รูมใช่ทั่วประเทศเลยก็เปิดรับจองแล้วเนาะตอนนี้สนใจก็
บนโชว์รูม
inbox เข้ามาได้เลยนะคะ
จองเข้ามาได้เลย หรือว่าอยากจะให้เรารีวิวรุ่นไหนนะคะ
ใช
ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลย
่ ใช่ แล้วเดี๋ยวเราสองคนก็จะมารีวิวให้
อีซูซุอึ้งเงื่อนไต
ความวางใจที่ต้องบอกต่อ บ๊ายบาย